ราชาแห่งวงเวทตอนที่ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตาโซหลิงฉูเทียน ฉูเทียนในเวลานี้ไม่จำเป็นต้องใช้วิชาใดๆทั้งสิ้น แม้แต่วิชาลับของเขาก็ยังไม่ได้แสดงออกมาอีกด้วย สำหรับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ หากว่าปีศาจเขาและปีศาจเขียวเข้ามาในระยะใกล้กว่านี้แล้วแล้วก็ พวกเขาจะถูกเผาไหม้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ถูกแล้ว เปลวเพลิงนี้มันได้ลุกไหม้ในพริบตาเดียว มันเป็นเปลวเพลิงสีขาวน้ำเงินที่ลุกไหม้กลืนกินไปทั่วร่างกาย แม้ว่าร่างกายของปีศาจจะเหนียวแน่นทนเปลวเพลิงและพลังธาตุต่างๆได้ก็ตาม หากแต่เมื่อยืนอยู่ต่อหน้าเพลิงที่ไม่แผ่คลื่นความร้อนออกมานี้ มันกลับเผาไหม้ร่างกายของพวกเขาราวกับเผาไหม้กระดาษเปล่า พริบตาเดียวก็ไม่เหลือซาก กลายเป็นเถ้าถ่านในทันที ใช่แล้ว นี่มันเกินคำว่าน่ากลัวไปมากแล้วนะเนี่ย อีกทั้งมันน่าสะพรึงกลัวอย่างถึงที่สุด ยังไม่ทันเห็นฝ่ายตรงข้ามทำอะไรเลย พวกเขาก็ตายกันไปมากมายซะแล้ว ผู้เชี่ยวชาญเหล่าปีศาจเขาและปีศาจเขียวหลายสิบตน ไม่มีโอกาสให้หวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย มันเหมือนกับแมงเม่าที่พุ่งเข้ามาเพื่อสังหารชูเทียน แต่ท้ายที่สุดแล้ว กลับกลายเป็นขี้เถ้าที่ไม่มีแม้แต่โอกาสให้ร้องออกมา กับภาพที่เห็นนี้ เหล่าเผ่าพื้นเมืองที่โหดร้ายป่าเถื่อน บางทีเพียงแค่พริบตาเดียว ความต้องการสู้ที่มากมายของพวกเขาก่อนหน้านี้ก็หายไปทั้งหมดเลย วิธีการต่อสู้ของชูเทียนที่แปลกประหลาดนี้ พวกเขาไม่สามารถบอกได้เลยแม้แต่น้อยว่ามันคืออะไร นี่มันคือแก่นของเปลวเพลิงที่เกิดจากการโจมตีด้วยสัมผัสเทวะระดับอำนาจศักดิ์สิทธิ์ เหล่าปีศาจเขาและปีศาจเขียวที่พุ่งเข้ามา เมื่ออยู่ในรัศมีการโจมตีของชูเทียนแล้ว ชูเทียนก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ส่งเพลิงปีศาจอเวจีออกไป เปลวเพลิงนี้ก็สามารถเผาไหม้พลังวิญญาณได้ แน่นอนว่ามันราวกับจุดเพลิงในน้ำมัน ทำให้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วและรุนแรง แม้แต่กระดูกก็ยังไม่เหลือนั่นเอง ไม่ได้การแล้ว ต่างเผ่าผู้นี้จะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ท้ายที่สุดนั้น เหล่าปีศาจในระดับต่ำก็เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่า พวกเขาโง่งมขนาดไหน คาดไม่ถึงเลยว่า พวกเขาต้องการจับกุมอสุรกายเช่นนี้ บางทีเพียงแค่เห็นแต่ไกลๆ พวกเขาก็ควรที่จะวิ่งหนีซะมากกว่า ในเวลานั้น หัวหน้าปีศาจเขียว หัวหน้าปีศาจเขา และหัวหน้าปีศาจปีก ต่างก็ตระหนักได้แล้วว่า ฉูเทียนไม่ได้ล้อเล่นกับพวกเขา คนต่างถิ่นผู้นี้ไม่ใช่คนที่พวกเขาจะต่อกรได้ และในตอนนี้เองก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ทันใดนั้นทุกคนต่างก็คิดจะหลบหนีในทันที เอ้ย คิดจะหนีอย่างนั้นหรือนี่ ฉูเทียนก็ไม่รีรอ หายตัวไปอยู่ด้านหน้าของพวกเขาอย่างรวดเร็ว เพียงแค่พริบตาเดียวเท่านั้น ก็เคลื่อนตำแหน่งไปในทันที สามจุดสาม ตำแหน่งแค่อึดใจเดียว คนทั้งหมดก็ถูกลากกลับมากองอยู่ด้านหน้าของปีศาจผีเสื้อขาว นี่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 เจ้าจะทำอะไรเนี่ย หัวหน้าทั้งสี่ในตอนนี้ก็เต็มไปด้วยท่าทางที่หวาดผวา ร่างของฉูเทียนก็ปลดปล่อยเพลิงออกมาสี่สาย เป็นเพลิงสีขาวนวลที่หมุนวนไปรอบๆมือทั้งสองข้างของเขา เพลิงดังกล่าวนี้เป็นดอกบัวเคลื่อนที่เหมือนกับอสรพิษที่พุ่งไต่ออกไปรอบๆร่างกายของพวกเขา ดูเหมือนกับผนึกอย่างหนึ่งที่กำลังเลื้อยไปมาบนร่างกายของหัวหน้าเผ่าต่างๆ ผู้นำทั้งสี่ในเวลานี้ต่างก็แสดงท่าทางหวาดกลัวกับความร้ายกาจของคนต่างถิ่นเข้าแล้ว เพราะสะเก็ดไฟเพียงแค่นิดเดียว มันก็สามารถที่จะสังหารพวกเขาได้เลย และก็ไม่คิดเลยว่าฉูเทียนจะสามารถเพลิงรูปดอกบัวที่ราวกับมีชีวิตเช่นนี้ขึ้นมาได้ มันเป็นพลังที่น่าเกรงขามมากจริงๆ ฉูเทียนก็ยังคงแสดงท่าทางง่ายๆสบายๆออกไป เหมือนกับกำลังหยอกล้อกับสหายอยู่ ในขณะเดียวกัน เขาก็กล่าวออกมาว่า นี่คือแก่นอาคมเพลิงที่ข้าคิดขึ้นมา ไม่ต้องกังวล มันเป็นแค่ผนึก ไม่ทำร้ายพวกเจ้าอย่างแน่นอน แต่ตราบใดที่พวกเจ้าต่อต้านข้าแล้วก็ มันก็พร้อมที่จะทำให้พวกเจ้าเป็นขี้เถ้าได้ด้วยเช่นกัน นี่เจ้า หัวหน้าปีศาจเขาถึงกับเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ทันใดนั้นก็รู้สึกร้อนขึ้นมาทันที เกิดเป็นอาคมผนึกที่ส่องประกายแสงเจิดจ้า ราวกับว่ามันกำลังแผ่พ่นเปลวเพลิงขยายออกไปทั่วทั้งร่าง ฉูเทียนก็เผยยิ้มออกมาเป็นนัยยะ พร้อมกับกล่าวเพิ่มเติมว่า ข้าลืมเตือนเจ้าน่ะ อาคมแก่นหัวใจเพลิงนั้น มันมีสัมผัสเทวะของมันเอง ดังนั้นจึงมีความคิดเป็นของตัวเองด้วย หากว่าเจ้ากล้าปล่อยจิตสังหารออกมาแล้วก็ มันย่อมรับรู้ได้ หรือหากกล้าคิดร้ายกับข้าแล้วก็ ข้ารับประกันเลยว่า พวกเจ้าคงจะตายก่อนจะมาถึงตัวข้านะ อย่าลืมว่าเพลิงของข้าพร้อมทำให้พวกเจ้ากลายเป็นขี้เถ้าในทันที ดังนั้นอย่าได้คิดจะลอบโจมตีใดๆล่ะ มันไร้ประโยชน์ ใบหน้าของหัวหน้าปีศาจเผ่าทั้งสี่ก็ขาวซีด ราวกับว่าพวกเขาได้ตายไปแล้ว เฮ้ ในโลกนี้มันยังมีวิชาที่ร้ายกาจเช่นนี้อยู่อย่างนั้นหรือ สำหรับอาคมแก่นหัวใจเพลิงนั้น มันทำให้ชีวิตของหัวหน้าปีศาจทั้งสี่ไม่เพียงแต่อยู่ในกำมือของฉูเทียน นอกจากนี้ก็ยังไม่สามารถคิดร้ายต่อฉูเทียนได้อีกด้วย ตราบเท่าที่มีจิตสังหารต่อฉูเทียนแล้วก็ อาคมเพลิงก็จะทำงานในทันที วิชาเช่นนี้ราวกับว่าสามารถควบคุมคนได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย แต่ไม่ว่าจะอย่างไร นี่มันคืออาคมผนึกที่ฉูเทียนคิดขึ้นมาใหม่นั่นเอง ฉูเทียนสามารถคิดค้นวิชาลับเป็นของตัวเองได้ นั่นก็เป็นเพราะว่า อย่างแรก ฉูเทียนได้ศึกษาตำราโบราณมาหลายร้อยเล่มแล้ว ดังนั้นจึงได้พบวิชาลับเกี่ยวกับการควบคุมแก่นธาตุต่างๆ อย่างที่สอง หลังจากที่เดินทางไปยังที่ราบน้ำแข็งที่สาบสูญนั้น เขาได้กลืนกินแก่นพลังเหมัน ซึ่งการเก็บเกี่ยวในครั้งนั้น ไม่เพียงแต่ทำให้สัมผัสเทวะของเขาเลื่อนระดับได้ แต่เขายังกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการควบคุมเพลิงไปแล้ว ในขณะที่เพลิงปีศาจอเวจีในเวลานี้ ก็ได้ประสานกลายเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของฉูเทียนไปแล้วด้วย <coughs> สุดท้ายนี้ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าได้เลือก ว่าจะยอมรับหรือว่าตาย หัวหน้าปีศาจทั้งสี่ต่างก็มองหน้ากันและกันด้วยท่าทางที่กระอักกระอ่วนใจ พวกเขาไร้ซึ่งพลังต่อต้านใดๆ และก็ได้แต่คุกเข่าลงข้างหนึ่ง พ- พวกเรายอมรับ เอ๊ะ นี่มันง่ายดายขนาดนี้เลยหรือเนี่ย อย่างไรก็ตาม มันก็เป็นไปตามที่ฉู่เทียนคาดหวัง ในดินแดนหนีเกินนั้น เผ่าหลักๆจะประกอบไปด้วยเผ่าแห่งความมืดและก็เผ่าปีศาจ ซึ่งฉู่เทียนก็ตระหนักได้ดีถึงนิสัยใจคอของเผ่าพันธุ์ธาตุมืดและเผ่าปีศาจ พวกมันทั้งชอบหลอกลวง ฉลาดแกมโกง และก็สร้างความวุ่นวายโกลาหลได้ตลอดเวลา พวกมันไม่ได้มีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเอง เคารพบูชาผู้ที่แข็งแกร่งกว่า เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง ไม่มีคำว่าผูกพัน ในตอนนี้ฉู่เทียนก็เป็นเหมือนกับผู้มาใหม่ ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร ที่ทำได้ก็เพียงแค่ แสดงความแข็งแกร่งและน่าเกรงขามออกมา เป็นการแสดงความสามารถที่จะกุมชีวิตของคนเหล่านี้เอาไว้ เช่นนั้นก็จะสามารถควบคุมเผ่าปีศาจได้แล้ว ในดินแดนหนีเกินแห่งนี้ ผู้อ่อนแอจะเคารพผู้แข็งแกร่งกว่า มันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ส่วนศักดิ์ศรีนะหรอ สิ่งดังกล่าวนี้ หาได้ยากในดินแดนหนีเกินแห่งนี้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอ แล้วทำไมฉู่เทียนถึงได้กล่าวว่ามีทางเลือกให้กับพวกเขาอย่างนั้นหรอ นั่นก็เพราะว่าคนเหล่านี้เป็นหัวหน้าควบคุมดินแดนในแถบนี้นะสิ แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่กลุ่มขนาดเล็ก แต่หากว่ารวมหมู่บ้านทั้งสี่เข้าด้วยกันแล้วก็ ย่อมกลายเป็นกลุ่มอิทธิพลที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นปีศาจผีเสื้อ ปีศาจเขา ปีศาจเขียว และก็ปีศาจปีก หมู่บ้านทั้งสี่เผ่านี้อาศัยอยู่ใกล้ๆกัน ดังนั้นข่าวคราวจึงได้กระจายไปทั่วถึงในระยะเวลาอันรวดเร็ว ในขณะที่ความเป็นจริงแล้วนั้น เผ่าพันธุ์ทั้งสี่นี้ไม่ควรที่จะยึดมาได้อย่างง่ายๆ เพราะเมื่อเปรียบเทียบแล้ว หากว่าอยู่ในป่าแห่งความวุ่นวายแล้วก็ แม้แต่กลุ่มอิทธิพลขนาดเล็กเพียงแค่กลุ่มเดียวนั้น ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะต่อกรกับพวกเขาได้ แต่สำหรับสี่หมู่บ้านนี้ กลับมีผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้นับคนได้เลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ฉู่เทียนสามารถจัดการกับคนเหล่านี้ได้อย่างง่ายๆ อีกทั้งยังสามารถอธิบายได้ว่าหมู่บ้านเหล่านี้ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย ในขณะที่ฉู่เทียนก็ได้พบกับลักษณะพิเศษของพวกเขาด้วย ความแข็งแกร่งของเผ่าพื้นเมืองนั้นนับว่าสูงไม่น้อย พลังต่ำสุดของเผ่าปีศาจนั้นไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าพลังปลุกดวงจิตเลย นั่นก็หมายความว่าดินแดนหนีเกินแห่งนี้ เพียงแค่คนธรรมดาก็แข็งแกร่งแล้ว ตราบเท่าที่เพิ่มความสามารถเล็กน้อยให้กับพวกเขา ก็สามารถที่จะเป็นนักรบแนวหน้าของทวีปด้านบนได้เลย โดยปกติแล้ว เผ่าแห่งความมืดและเผ่าปีศาจนั้นจะเป็นนักรบมาตั้งแต่เกิด หรือเทียบได้กับนักรบที่มีพรสวรรค์หายากบนโลกด้านบน ดังนั้นดินแดนหนีเกินแห่งนี้จึงเหมาะที่จะสร้างค่ายทหารมากที่สุด โดยป่าแห่งนี้นั้นมันอยู่ในเขตของเมืองอานเฮย โดยเมืองอานเฮยก็มีพื้นที่หลายพันลี้ เป็นหนึ่งในเมืองใต้พิภพที่มีประชากรหลายล้านตน ซึ่งนับว่ามากที่สุดในแถบนี้เลย ด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นทำให้มีเผ่าพันธุ์ขนาดใหญ่หลากหลายเผ่าพันธุ์อยู่ภายใน กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่าดินแดนหนีเกินจะนับว่าเป็นดินแดนที่มีขนาดใหญ่ แต่ทว่าโครงสร้างของมันนั้นก็แทบจะเหมือนกับป่าแห่งความวุ่นวายไม่ต่างกันเลย ฉู่เทียนจึงคิดว่าควรที่จะสร้างหอคอยนำส่งขึ้นที่นี่ เพราะภายในดินแดนหนีเกินแห่งนี้นั้นก็มีทรัพยากรที่หายากอยู่ไม่น้อย ซึ่งหากว่าสามารถขนส่งขึ้นไปบนพื้นดินได้แล้วก็ แน่นอนว่าจะต้องขายได้เป็นกอบเป็นกำเลย แต่ปัญหาในเวลานี้ก็คือ ฉู่เทียนยังไม่มีวิธีที่จะติดต่อกับเมืองฉีจี พื้นที่ที่เขาอยู่กับพื้นผิวบนโลกในตอนนี้นั้น น่าจะห่างกันขึ้นไปหลายพันลี้เลยทีเดียว ลำพังชั้นหินหนา และยังมีลำธารลาวาขนาดใหญ่ และยังมีชั้นที่ไร้น้ำหนักขึ้นไปอีก มันมีอุปสรรคมากมายขนาดนี้ ไม่ว่าสัญญาณสื่อสารจะทรงพลังขนาดไหน ก็ยากที่จะผ่านไปถึงได้ ซึ่งถึงแม้ว่าจะสามารถสื่อสารได้ มันก็ไม่สามารถที่จะสร้างสถานีสื่อสารส่งสัญญาณได้เช่นกัน อืม หากว่าฉู่เทียนไม่สามารถติดต่อกับท่านหญิงได้ เขาก็ไม่สามารถเก็บเกี่ยววัตถุดิบเหล่านี้ได้นะสิ ในเมื่อไม่สามารถติดต่อได้ ไม่ว่าทรัพยากรของดินแดนหนีเกินจะมากมายขนาดไหน ก็หาได้มีประโยชน์ไม่ อ่า และการจะเดินทางมายังที่แห่งนี้ก็ไม่ได้ง่ายเลย อืม นั่นจึงทำให้ฉู่เทียนยังไม่คิดที่จะกลับไป ในตอนนั้นเขาก็ได้กล่าวกับหัวหน้าปีศาจทั้งสี่เผ่าว่า พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องกลัวข้า ฉู่เทียนก็นั่งอยู่บนห้องต้นไม้ขนาดใหญ่ ปีศาจผีเสื้อ ปีศาจปีก ปีศาจเขา และปีศาจเขียว ตอนนี้ก็กำลังนั่งอย่างสงบเสงี่ยมอยู่ พร้อมกับรับฟังสิ่งที่ฉู่เทียนได้กล่าวออกมา ข้าต้องการรับรู้เรื่องราวของโลกใต้พิภพนี้ ตราบเท่าที่พวกเจ้าจริงใจกับข้า ข้าย่อมต้องตอบแทนกับทุกคนอย่างแน่นอน ก่อนอื่น ข้าต้องการรับรู้สถานการณ์ของหมู่บ้านของพวกเจ้าก่อน ปีศาจผีเสื้อขาวก็ยืนขึ้นในทันที พร้อมกับกล่าวว่า เรียนต้าโซหลิง เผ่าผีเสื้อของพวกเรานั้น มีประชากรอยู่กว่า สี่พัน ตน ในขณะตนที่สามารถสู้ได้นั้น ก็มีอยู่ราวๆ สามพัน ตน หัวหน้าปีศาจเขียวก็ลุกขึ้นยืนกล่าวเช่นกัน หมู่บ้านปีศาจเขียว มีประชากร ห้าพัน ตน มีหนุ่มสาววัยฉกรรจ์ สามพัน ถึง สี่พัน ตน หัวหน้าปีศาจปีกก็เริ่มรายงานออกมาเช่นกันว่า ปีศาจปีกเองก็มีประชากรกว่า สี่พัน ตน เป็นนักรบ สามพัน ตน สุดท้ายก็เป็นหัวหน้าปีศาจเขา เผ่าปีศาจเขาของข้า มีจำนวนอยู่ หกพัน ตน มีนักรบที่แข็งแกร่งมากกว่า ห้าพัน ตน โอ้ ยอดเยี่ยมเลย ชูเทียนก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เขาก็รีบจ้องมองไปยังหัวหน้าปีศาจผีเสื้อ นี่ข้าว่าชื่อปีศาจของเจ้ามันยาวไปหน่อยนะข้าจะให้ชื่อมนุษย์กับเจ้าก็แล้วกันนับจากนี้ไปเจ้าจะมีชื่อว่าไปเตี๋ย ผีเสื้อขาวก็รู้สึกดีใจขึ้นมาในทันทีขอบคุณต้าโซหลิง ในตอนนั้นเหล่าหัวหน้าอีกสามหมู่บ้านก็รู้สึกอิจฉาขึ้นมาในทันทีเห็นได้อย่างชัดเจนว่าตาโซหลิงนั้นให้ความสำคัญกับปีศาจผีเสื้อมากกว่า เอาละเอาละ พวกเจ้าฟังข้า ในตอนนั้นฉูเทียนก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับประกาศออกไปว่า นับจากนี้ไป ข้าจะนำทุกคนขยายอาณาเขตเพิ่มอิทธิพลของพวกเรายึดทรัพยากรมายึดประชากรมาข้ารับรองว่าตราบเท่าที่ก้าวไปกับข้าข้าฉูเทียนจะพาพวกเจ้าไปพบกับอนาคตที่รุ่งโรจน์ในวันข้างหน้าการจะยึดเมืองอานเหยก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ กับสิ่งที่ฉูเทียนได้กล่าวออกไปนั้นแทบจะทุกคนถึงกับสั่นสะท้านจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยทีเดียว อะไรนะ ยึดเมืองอานเหย คนต่างเผ่าคนนี้บ้าไปแล้วอย่างนั้นหรือนี่ เหล่าผู้นำปีศาจหลายตนถึงกับเป็นกังวลเลยทีเดียวตอนนี้พวกเขารู้สึกย่ำแย่ไปหมดคาดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนบ้าคลั่งได้ขนาดนี้ ซ้ำยังมาเป็นต้าโซหลิงของพวกเขาอีกในตอนนั้นทุกคนต่างก็จับจ้องมองไปยังฉูเทียนแต่ฉูเทียนก็ยังไม่มีอะไรจะอธิบายเพราะเขาจำเป็นที่จะต้องหาวิธีติดต่อกับด้านบนก่อนตราบเท่าที่เขาสามารถเชื่อมต่อกับเมืองฉีจีได้ด้วยความแข็งแกร่งของหอการค้าปาฏิหาริย์การจะยึดเมืองอานเหยนั้นยังจะเป็นเรื่องยากอยู่อีกหรือ <laughs> ก็ใช่นะสิมันไม่ได้ยากอะไรเลย เอาละเอาละนั่นก็ปล่อยให้เป็นอนาคตไปตอนนี้มาทำแผนระยะสั้นของพวกเราก่อน ในตอนที่ฉูเทียนกำลังตรวจสอบแผนที่อยู่นั้นยังไม่ทันจะเสร็จด้วยซ้ำปีศาจผีเสื้อหลายตนก็รีบเข้ามารายงานไม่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 ดีแน่โนมทมินกลับมาแล้วพวกเขานำคนมาตั้งมากมายมีผู้เชี่ยวชาญเป็นจำนวนมากบางทีคงจะเข้ามาโจมตีพวกเราอย่างแน่นอน